อันนี้น่าจะตัวใหญ่ปะ น่าจะตัวใหญ่อะ ไม่ใหญ่
ห่วงมาก
จ๋าเขาให้ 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 ไอ้หนูดูพี่นี่เดี๋ยวพี่จะตีให้ดู ไอ้หนูดูพี่นี่เดี๋ยวพี่ตีให้ดูตีอย่างนี้นี่ ไอ้หนูดูพี่นี่ ไอ้หนูดูพี่ ดูพี่เลยหนู ดูแลวจำด้วยไอ้หนู มึงดูเขาลงทีตัวลงทีตัวมึงได้ไหมยังเนี่ยเอ้ยเบ็ดเขาก็ให้แล้วนะ หรือคนพูดไม่ดีวะ เหลืองก็แดงแล้วนะดูเสื้อด้วยเหลืองก็แดงด้วยแซบเลย ดูไอ้แดงกระชากไป3-4ไม้ยังไม่ได้เลย พี่เสื้อเหลืองบอกกระชากกูกระชากทีละไม้มีทีละตัวละตัว ไอ้หนูดูเนี่ยหนู ไอ้หนู ไอ้หนูดูพี่เนี่ยพี่ติดแกนะ ของจริงครับ นี่ติดตั้งแต่ตัวที่สอง ของจริงเนี่ยเอ้ย ของจริงเนี่ย บอกตีให้เด็กมันดูนะครับ โอ้ได้ทุกไม้เลย ไอ้หนู ไอ้หนูดูเนี่ยไอ้หนู ไอ้หนูไม่ดูเลยอ่ะโอ้โหดูดิมึงดูดิไอ้หนูไม่ดูเลย พี่บอกว่ากูเหนื่อยนะเนี่ย สองทีได้หนึ่งก็สบายแล้วอ่ะ โอ้นุ่น นุ่นนี่เขาลงข่ายใช่ไหมพี่
ที่มันมีนั่งดูอยู่ เข้าก็ เข้า ติด
ที่นั่งแกะโอ้โหเป็นสามสี่คนช่วยกันแกะเลย
แล้วมันก็โทรผ่าน
อ๋อ
โอ้วานพี่ก็ตีติดอะไร
<laughs> อ๋อ ไอ้หนูไอ้หนูไม่ดูเลยเนี่ยดูไอ้หนูพี่ไม่เคยฟาวเลยนะ ไอ้หนูมาดูพี่เนี่ยพี่ไม่เคยฟาวเลยเนี่ย เนี่ยดูดูเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้หนูดูพี่เนี่ยพี่ไม่เคยฟาวเลยนะ
เริ่มเหนื่อยแล้วแหละ นี่ตีไปฝั่งนู้นได้ป่ะตีแค่นี้พอแล้วปล่อยกระชากให้มันไหล
ไอ้หนูมาดูพี่ไอ้หนูนั่งเศร้าไอ้หนูนั่งเศร้า
เริ่มมา โอ้ยตีไม่ไหวแล้ว
โอเคครับงั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับ